สวัสดีครับ เพื่อนๆ FC ที่ติดตาม นักสะสมคนรุ่นใหม่คนชอบเหรียญ ทุกคนทุกท่าน ก่อนอื่นนะครับ ก็ต้องขอบคุณที่ ทุกคนติดตามให้กำลังใจ ไม่ว่าจะเป็น FC ไม่ว่าจะเป็น คนชอบเหรียญหรือนักสะสมคนรุ่นใหม่ ที่ติดตามให้กำลังใจช่องสมาคมชาแนลมาโดยตลอด ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเช่นเคย ให้กำลังใจช่องสมาคมชาแนล ให้ช่องสมาคมชาแนลมีกำลังใจ ทำคลิป ให้ ทุกคนได้ติดตามรับชม คลิปนี้2เหรียญนี้เป็นปีพ.ศ. 2530 เป็นเหรียญรุ่นเก่าพระเศียรเล็ก รุ่นเก่าพระเศียรเล็ก ก็ยังมีเล็ก อีกนะครับ ก็ได้รับกระแสจาก ช่องหลายๆช่อง นะครับเขาทำคลิป เกี่ยวกับเหรียญชนิด1 บาทของรัชกาลที่ 9 รุ่นเก่า เขาว่าเหรียญปีพ.ศ. 2530 ชนิด1 บาท มีพระเศียรใหญ่และก็พระเศียรเล็ก ตามที่ได้ติดตามก็ไม่เชื่อ นะครับ ก็หาไปเรื่อยๆนะครับจนที่สุดก็มาพบเจอด้วยตัวเอง นะครับ เหรียญปกติ ธรรมดาปีพ.ศ. 2530 ก็จะเป็นเหรียญนี้ นะครับพอมาเจอเหรียญนี้ ก็เลยเชื่อ ว่าปีพ.ศ. 2530 มีพระเศียรเล็ก ก็คือเหรียญนี้ เป็นเหรียญพระเศียรเล็ก นะครับ พระบรมรูปจะแตกต่างกัน นะครับ จะแตกต่างกัน เหรียญนี้พระบรมรูปจะเรียบ นะครับแต่เหรียญนี้พระบรมรูป ดูโหนกแก้ม และดู ตรงจมูก ต้องใช้ภาษาชาวบ้านนะครับ ก็ต้องดู ปลายคาง นะครับ หรือคางแหลมหน้าคม นะครับพระบรมรูปนะครับคางแหลมหน้าคมแต่ เหรียญธรรมดาทั่วไปคือเหรียญนี้จะ เรียบง่าย นะครับจะเรียบแบบธรรมดา นะครับก็มาดูด้านหลังอีก เหรียญแบบธรรมดา เลข3หลังเลข3ก็จะเป็นหลังแตก นะครับ ก็แบบพระเศียรเล็ก หลังเลข3เลข3มน นะครับสังเกตนะครับเพื่อนๆเลข3มน นี่คือเหรียญ ชนิด1บาท ปีพ.ศ. 2530 พระเศียรเล็ก นะครับ ดูคลิปช่องหนึ่งเขาบอกว่าราคาเมื่อก่อน เหรียญละ 1,000 บาท ปัจจุบัน ก็ มีช่องหนึ่ง นะครับ รับซื้อเหรียญละ300 บาท ผมก็พบเจอ2เหรียญ ก็มี2เหรียญนะครับ สำหรับเหรียญปีพ.ศ. 2530 พระเศียรเล็ก นะครับ นี่อีกเหรียญหนึ่ง นะครับลักษณะเหมือนกัน นะครับลักษณะเหมือนกัน เลข0มนเหมือนกัน ไอ้เลข3มนเหมือนกันนะครับ ก็เชื่อเลยนะครับ เชื่อได้เลยว่ามีจริง ปีพ.ศ. 2530 ชนิด1บาทของรัชกาลที่9รุ่นเก่าพระเศียรเล็ก พระเศียรใหญ่ นะครับพระเศียรใหญ่ก็คือ อยู่ตรงกลาง นะครับ อยู่หน้าหลังก็เป็นพระเศียรเล็ก นะครับ ดูสวยงามนะครับจะแตกต่างกัน นะครับดูสวยงามจะแตกต่างกัน นะครับ ดูคลิปนี้นะครับถ้าสนใจ เหรียญชนิด1บาทปีพ.ศ. 2530 ก็คอมเมนต์เข้ามานะครับ คอมเมนต์เข้ามาหรือว่า อาจจะสอบถาม นะครับ เราก็มีเบอร์ ก็สอบถามมานะครับ เบอร์ไลน์นะครับ 0826691762 นะครับ พูดคุยกันทางไลน์ นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ